สตาร์ทรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ล้านจนไปถึง ยี่สิบ กว่าล้าน รถที่หายากๆมีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คันในประเทศไทย เราเป็นนักธุรกิจอะคุณปึ๊บ รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคาย เด็กๆไม่ควรดู หรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย สวัสดีครับน้องๆต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Fast ครับ ใน อี พี นี้บอกเลยนะฮะว่าคนที่ชอบดูรถในสไตล์ Luxury Car พลาดไม่ได้ครับ วันนี้ครับเฮียอยู่ที่ Benz Star Flag ครับ ซึ่ง Star Flag เนี่ยนะครับก็จะเป็น Authorized Dealer ครับ ที่มี สี่ ที่เท่านั้นในประเทศไทยครับ ที่สามารถนำรถสุด Exclusive อย่าง Maybach นะครับมาขายได้นะครับ ซึ่ง Mercedes Benz Maybach เนี่ยนะครับถือว่าเป็นแบบอีกหนึ่งขั้น เรียกว่าสูงสุดเลยดีกว่าของรถเบนซ์ทำให้ราคาค่าตัวเนี่ยนะครับเริ่มต้นสตาร์ทรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ล้านจนไปถึง ยี่สิบ กว่าล้าน รถเบนซ์อะไรทำไมราคาแบบทะลุ ยี่สิบ ล้านไปได้นะครับ วันนี้แหละเฮียจะพามาดู รวมไปถึงครับ Benz Star Flag ที่นี่มีบริการอะไรบ้าง วันนี้แหละเฮียจะพาทัวร์เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดินทางสู่ Benz Star Flag ครับ
ครับผมเดี๋ยวแนะนำก่อนนะครับ นี่คือพี่แบงค์นะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์เนี่ยจะพาทัวร์ Benz Star Flag นะครับ ทั้งหมด หก ชั้นด้วยกัน อ่า คุณไปยุ่งอะไรเขา ทัวร์เขาพก
ปลอดภัยครับผม
เดี๋ยวจะพาทัวร์ทั้ง หก ชั้นเลย
ใช่ครับ
นะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปนะครับน้องๆว่าชั้นแรกนะครับที่เราจะไปดูกันนั่นก็คือ Maybach
ถูกต้องเลยครับ
เอ้ย อันนี้อยากดูมากๆนะครับ ตอนนี้เฮียกำลังมองหารถที่ พาลูกไปได้ พาพี่เลี้ยงขึ้นไปได้ อยากจะเปลี่ยนอะไรที่แบบมันดูแบบข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง วันนี้เลยขออนุญาตให้แบงค์พาไปดูหน่อย
ได้เลยครับเฮีย
นะครับ หลังจากนั้นได้ยินว่าที่นี่เนี่ยมี เอ เอ็ม จี เยอะมากๆใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสปอร์ต
ทุกรุ่นเลย
เอส ยู วี มีหมด
ครบเลยครับ
อ่าดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ก่อนที่จะไปดู Maybach พี่ขอชมชั้นหนึ่งก่อนดีกว่า
ชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นรถ Compact Car นะครับรุ่นเริ่มต้นของ
อ่า
Mercedes Benz นั่นเองนะครับ จะไล่มาตั้งแต่ A-Class นะครับ จี แอล เอ แล้วก็ จี แอล บี ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรุ่นหายากหน่อยดีกว่า
เรียนเชิญเลยครับ
ไปเลยครับผม
ฝั่งนี้เลยครับ
นี่คือลิฟต์เฉพาะของ Maybach เลยนะครับ แค่ทางที่เราจะขึ้นไปดูรถนี่ก็ดูหรูหรา Exclusive สุดๆนะครับ เดี๋ยวเฮียขอเล่าประวัติคร่าวๆ สั้นๆ แล้วกันว่าเขาเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดแปดสอง นะครับเดมเลอร์ก็คือ Mercedes-Benz เนี่ยกับ Maybach เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันครับทำด้วยกัน จนเขาเนี่ยนะครับได้ฉายาว่า King of Designer จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าสองหนึ่ง นะครับก็ได้มีรถ Maybach ออกมา และปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ Mercedes Benz นะครับกับ Maybach ก็มาเจอกัน มารวมกันจึงออกมาเป็นรถคันนี้แหละครับ Ultra Luxury เกาะกลุ่มนะครับ ลูกค้ากลุ่ม High End จริงๆ มีรสนิยมนะครับ แล้วก็อยากจะได้รถทางเลือกนะครับที่หรูหรามากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ Maybach คันนี้ครับ โอ้โห
คันนี้นะครับจะเป็น Mercedes Maybach GLS หกร้อย นะครับ
นี่คือพี่เก่งนะครับที่จะมาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเจ้า Maybach คันนี้
ครับผม ครับ
นะครับจริงๆผมก็แอบทำการบ้านมาแล้วแหละ เคยไปแอบดูในเว็บไซต์ว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มหนังพิเศษเข้าไปเติมตังไปอีกเกือบสองล้าน
Exclusive Nappa
อ่ะ Exclusive นะป้าเติมอีกสองล้านวันนี้จะมาได้สัมผัส
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณเก่งลองพาไปดูก่อนเลยดีกว่านะครับ
ครับ รุ่นนี้นะครับพอเปิดประตูเนี่ยจะมีกาบบันไดเพื่อให้ขึ้นลงรถได้สะดวก
อันนี้ โอ้โหและใหญ่ดีด้วยนะครับรู้สึกว่า
สีก็จะเป็นสี two-tone นะครับ และล้อแม็กเป็นลายเอกลักษณ์ของ
สี two-tone
Maybach นะครับตัวนี้
ยี่สิบสามนิ้วไหมคันนี้
ใช่ครับ
ยี่สิบสามนิ้วนะ
คือกระจังหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นซี่ซี่โครเมียมเป็นเอกลักษณ์ของ Maybach นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว Maybach ด้านหน้า
อ่าแล้วส่วนตรงนี้แหละครับ
อันนี้จะเป็นเรดาร์เป็น Adaptive Cruise Control แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยที่สำคัญจะมีระบบ
อ่า
e-body control จะส่องกล้องไปที่ถนน
อ่า
ดูพื้นผิวก่อน ถ้าเห็นว่าพื้นผิวขรุขระหรือว่ามีหลุมมีอะไรเงี้ย ตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะปรับเรื่องของช่วงล่างให้เหมาะสมกับผิวถนนนั้นๆครับพี่
อ่าคือฉลาดมากเห็นหลุมปุ๊บเขาจะปรับก่อนเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยดูรีวิวของเมืองนอกเนี่ย
ให้ให้เหมาะสมใช่
เต้นได้
เบาได้ด้วยครับ
เหมือนว่าเป็นระบบที่เอาไว้ใช้สำหรับออฟโรด
ใช่ครับ
ลองคิดถึงแบบพวกมหาเศรษฐีซาอุอะไรเงี้ยที่มันขี่รถอยู่ในทะเลทรายอ่ะ
อ่า
อยู่บนหลุมทรายเนี่ยบางทีมันติดเว้ยมันติดระบบออฟโรดเนี่ยมันจะช่วยทำให้รถมันดึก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 จนหลุดออกมาจากหลุมทรายอันนั้นได้
ครับ
ด้านหน้าเห็นบอกว่ามีเซ็นเซอร์ถึงหกตัว
ใช่ครับ
สำหรับไฟแหละครับผมไฟหน้า
รุ่นนี้เป็น multi-beam เลยครับ ตัว แอล อี ดี เรียงกันเพื่อไว้ไม่ให้รถข้างหน้าถูกไฟส่องบดบังการขับขี่
ตรงเนี้ยเห็นบอกว่ารวมๆกันนะครับมี แอล อี ดี ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวงด้วยนะครับในตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
เรามาดูด้านท้ายกันก่อนดีกว่า ด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์อีก หก ตัว
ใช่ครับ
รวมหน้าหลังแล้วคือ สิบสอง ตัวด้วยกัน
ครับ
นะครับ ฝาเปิดนี่เป็นแบบคลิกป่ะครับ
ใช่ครับ
นี่คลิกโป๊ะอ๋อ อย่างไงล่ะระเบิดสบาย โอ้โห มีโลโก้ Maybach ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เท่ระเบิดเถิดเทิง ตายตายตาย หรูหรามาก สมกับคำว่า Ultra Luxury ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับ เป็น Wireless Charger
แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้
อันนี้จะเป็นจอแท็บเล็ตที่เอาไว้สั่งงานตัวรถรอบๆคัน แล้วก็สั่งงานที่จอกลางด้านหน้าได้ด้วยครับ
อืม เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือที่วางแก้วตรงนี้สามารถอุ่นกาแฟหรือว่ารักษาความเย็นของน้ำอัดลมของเราได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ นั่งสบายแบบ comfortable premium เลยนะฮะ ปรับเบาะได้ประมาณ สี่สิบสาม องศา คือคนที่เขาดีไซน์มาเนี่ยนะครับ คือเขาอิงมากับการที่เรานั่งอยู่บนเครื่องบินนะครับ ตอนนี้เขาเรียกเหมือนกับเรียกว่า captain seat เอาละครับ เดี๋ยวผมจะจำลองนะครับว่า มันเหมือนอยู่ในเครื่องบิน First Class ยังไง ขั้นแรกนะครับ เราก็ปรับเบาะนะครับ เหมือนจะนอนแล้วนะครับ ตายตายตาย คือเรียกว่านอนได้เลยกางเกงยีนนี่ห้ามมานั่งเลยนะ มันเบาะแบบนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าใช้หนังพิเศษนะครับ เติมตังอีกสองล้านนะครับ ประมาณล้านเก้านะครับ สมมติว่าเราอยากมานั่งทำงานนะนะ เรา เราอยากทำงานเนี่ย เราเป็นนักธุรกิจอะนี่เป็นไงล่ะ เราเป็นนักธุรกิจอะคุณปึ๊บ โอ้โห มีที่ให้เราทำงานนะครับ หรือว่าจะกินข้าว นะครับ เหมือนเครื่องบินเป๊ะ แต่ระดับเราครับ สาย party boy นะครับ จะมานั่งกินกาแฟอะไรบนรถ มีตู้แช่ไวน์อยู่ตรงนี้ โอ้โห ตายแล้ว โอ้โห เย็นด้วยคุณ ตรงนี้ครับเป็นที่วางแก้วนะครับ เป็นแก้วที่แบบดีไซน์พิเศษสำหรับ Maybach เฉพาะแก้วก็ สี่หมื่น กว่าแล้วนะครับ พี่เก่งครับ
ครับ
เครื่องเสียงภายในรถนี่เป็น
เครื่องเสียงตัวนี้สั่งพิเศษมาเป็นแบบ ทรี ดี ของ Burmester ครับ
อ๋อ Burmester ไฟ ambient light เปลี่ยนสีได้หกสิบสี่
ครับ
เฉดสี อย่างที่บอกนะครับว่า ภายในของ Maybach เนี่ยนะครับ กว้างกว่า จี แอล เอส ปกตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาต survey ในตำแหน่งของคนขับบ้างนะครับ อือหือ ขับเองก็หล่อไม่แพ้กับนั่งหลังนะ ไม่ว่าจะเป็นแป้นเหยียบคันเร่งหรือว่าเบรกเนี่ยก็มีโลโก้ของ Maybach นะครับพวงมาลัย multifunction ตรงนี้ยังมีไฟ ambient light เลย แต่ว่านั่งข้างหลังคือดีสุดๆ อยู่บนเครื่องบินเลยอะเหมือนนั่ง First Class อะ
สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ
ครับ
รุ่นนี้ก็จะมีตราสัญลักษณ์
โอ้โห
เป็นเอกลักษณ์เลยเป็น Maybach นะครับ
อ่า มีโลโก้ Maybach นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้กี่ร้อยม้าครับเนี่ย
ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้าครับ ให้แรงบิดสูงถึง เจ็ดร้อยสามสิบ นิวตันเมตร
เห็นบอกว่าใน หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ยสามารถทำความเร็วได้ สี่ วิกว่า
สี่จุดเก้า วิเองครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวเริ่มต้น standard ของ Maybach อยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ราคาจะอยู่ที่ สิบแปดล้านห้าแสนครับ
อ่า
แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะสั่งออปชันอะไรเข้ามาในตัวรถบ้างครับ
และสำหรับคันนี้ คันนี้เติมอะไรมาบ้าง
คันนี้
อย่างแรกเนี่ยคือหนังภายใน
ล้านเก้าครับ
ล้านเก้า
สี two-tone ภายนอกอีกล้านหกครับ ตู้แช่อีก สองแสน ตัว partition แล้วก็โต๊ะทำงานนะครับ เพิ่มอีก ห้าแสนครับ สำหรับ Burmester ที่เป็นแบบ ทรี ดี เพิ่มอีก สามแสนห้าครับ
ล้อล้อแม็กล่ะล้อแม็กเป็น option ไหมหรือว่าติดมากับรถ
อันนี้เป็นออปชันติดรถมาครับ ล้อแม็กจริงๆสั่งได้เดี๋ยวต้องมาดูในสเปคที่ config นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มาเยี่ยมชม Mercedes Maybach นะครับ สามารถติดต่อเข้ามานัดหมายล่วงหน้าได้นะครับ แล้วก็เราจะมีทางอาหารว่างต้อนรับครับเนี่ย
อ่า afternoon tea ครับผม นั่งจิบชากินกาแฟแล้วก็ดูรถไป
อันนี้ก็ไม่ได้
เดี๋ยวผมขอ โอเค ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ เออ กูก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน เป็นไงกันบ้างครับ น้องๆครับ นี่คือรถในระดับคลาสที่เขาเรียกว่า Ultra Luxury นะครับ ก็ทุกอย่างใส่ใจรายละเอียดไปซะทุกจุดเลยจริงๆ มันเป็นเหมือนงานศิลปะนะครับ ไม่งั้นเนี่ย Maybach เขาคงไม่ได้ฉายาว่า King of Designer ใครที่ชอบอะไรแบบนี้นะครับ เป็น unique รถที่หาได้ยากๆ ราคาแพงๆ มีทั้งความหรูหราบวกกับรสนิยม ก็แนะนำเลย Mercedes Benz Maybach คันนี้นะครับ ลองมาดูกัน รีบมาแล้วกัน เพราะไม่รู้ว่าจะมาซื้อทันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าของมีน้อยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ครับ เดี๋ยวพาเราไปดูชั้นล่างบ้างดีกว่า สำหรับใครก็ตามที่ชอบความแรงในสไตล์ของ Mercedes Benz ก็ต้องเป็น เอ เอ็ม จี ใช่ไหม เดี๋ยวเราลงไปดูพร้อมกันดีกว่า ไป
ชั้นนี้นะครับจะเป็นโซนรับรองลูกค้าครับพี่เพชรจ้าโชว์รูมของเรานะครับจะเป็นโชว์รูมขนาด Auto House หกร้อยนะครับก็จะมีรถโชว์หลากหลายรุ่นแบบนี้เลยครับพี่เพชรจ้าไม่ว่าจะเป็นรถซีดานรถ เอส ยู วี รถคูเป้ก็จะโชว์ชั้นนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีเครื่องดื่มไว้บริการลูกค้าเลยนะครับ
ก็คือเวลาที่เราเนี่ยมีมี
นะครับ
plan แล้วว่าอยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าไซส์ไหนที่อาจจะเหมาะกับเราก็มาดูที่ Star Flag ก็ง่ายดี ระหว่างรอกาแฟไปหาของกินกันก่อนดีกว่าครับ
เชิญครับ
โอ้ยแซนด์วิชแซนด์วิชกินอันนี้ดีกว่าแฮมชีส
ได้ครับเฮีย
ครับ
อยาก
เอาดีๆ อย่าให้ผมแพ้นะ ผมแพ้แป้งสาลี What the fuck? ถ้ามึงกินขนาดนี้กูไม่ต้องกิน <laughs> อ่า
เนี่ยครับพี่เพชรจ้า ก็จะมีรถให้ดูอย่างคันแรกเนี่ยก็จะเป็น ซี สองร้อย Coupe นะครับ ถัดมาก็จะเป็น E-Class รุ่นใหม่นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้รถ เอส ยู วี เนี่ยเราก็จะมี จี แอล ซี ให้เลือกนะครับ รุ่นใหญ่สุดก็มีนะครับ คล้ายๆ Maybach ที่เราไปชมมาเมื่อสักครู่เราก็มี จี แอล เอส
อ่าจีแอลเอส
สามห้าศูนย์ดี
นะ สิ่งที่ต่างกันโดยเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือว่าบันไดเนี่ยของ จี แอล เอส เขาจะเป็นบันไดคาไว้อยู่แล้ว ถ้าเป็น Maybach เมื่อกี้นะครับ จะยืดหดได้นะครับ แล้วเก็บเข้าไปเลยมองไม่เห็น ล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้ว Maybach จะเป็น ยี่สิบสาม ภายในก็จะเป็น standard ของ Mercedes Benz นะครับ แต่ถ้าเป็น Maybach คันเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นอีกคันหนึ่งเลยอะ มาแล้วกาแฟผมมาแล้ว โอ้รีบเลยครับ เอ้ยไม่ต้องละ
ผมเอาหลอดมาชิมให้ครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
คิดซิคิดซิ
คาปูชิโน่เอ้ยและในด้านหน้าของโชว์รูมอันนี้คือรุ่นไหนครับคุณแบงค์
คันนี้จะเป็น จี แอล ซี รุ่นเริ่มต้นนะครับ เราก็จะมาไว้ด้านนอกเลย ลูกค้าบางทีอยากดูแบบสีจริงเวลาโดนแสงแดดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
คันนี้ก็เป็นแบบ เอส ยู วี แบบห้าที่นั่งครับ อย่างบางคนแบบไม่ได้ชอบเล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนี่จะขนาดกลางๆครับ
อ่า แล้วอันนี้กลางๆ
ใช่ครับ
ถามนิดนึงครับ ถ้าสมมติว่าเรามาดูแล้ว แล้วมี feeling แบบเฮ้ยอยากจะลอง test drive อย่างเงี้ยมีไหมครับ
มีครับ เรามีมากกว่า สิบ รุ่นเลยครับพี่เพชรจ้า เลือกได้มีทุกแบบเลย
เยี่ยมเลยครับผม
หรือว่าพี่เพชรจ้าอยากดูรายละเอียดของตัวรถเนี่ยเราก็มีพื้นที่สำหรับ iShowroom นะครับ มีให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ เกี่ยวกับรถที่เราสนใจเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปอีกชั้นหนึ่งครับพี่เพชรจ้า อันนี้จะเป็นชั้นที่เวลาลูกค้ามารับรถใหม่เนี่ย ก็จะอยู่ที่ชั้นนี้เลย จะเป็นชั้นสามนะครับ
อ่า
เป็น Delivery Area อันนี้จะเป็นชั้นส่งมอบนะครับที่พื้นที่ส่งมอบใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ
ครับ
ลูกค้าทุกท่านเวลาออกรถก็จะมาอยู่ที่ชั้นนี้แหละครับ แล้ว
แล้วก็ขึ้นมาจะเห็นรถเราวางเด่นเป็นตระหง่านอยู่ตรงนี้เลย
แบบนี้เลยครับ แล้วเราก็จะมีจอดิจิตอลแบบนี้นะครับ
จะจัดปาร์ตี้ จะเรียกว่ากินอาหารเที่ยงหรืออาหารเย็นอะไรกันก็ได้
เต็มที่เลยครับ แต่ว่าเห็นเป็นพื้นที่ปิดแบบนี้ครับพี่เพชรจ้า เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องมลพิษนะครับ เพราะว่าเราจะมีที่ดูดควันนะครับ เวลาเรารับรถใหม่เราก็ต้องสตาร์ทเนาะ
อ่า
อ่าอันนี้เราก็จะมีที่ดูดควันดูดควันออกไปภายนอกทั้งหกสล็อตเลยนะครับ
นี่
ที่เราไปส่งมอบรถ
แต่ตอนนี้พี่อยากจะเห็นแบบโซนที่แบบศูนย์รวมความแรงของ เอ เอ็ม จี
มีแน่นอนครับของเราจะเป็น
เอ อ
เอ เอ็ม จี Performance Center เลยครับ เดี๋ยวผมพาพี่เพชรจ้าไปดู
เนาะ ไปดูกันดีกว่าครับน้องๆว่ามีรุ่นไหนโหดๆนะครับ แล้วก็ราคาดีๆบ้างนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวอยากจะให้พี่แบงค์เนี่ยพาไปดูหน่อย
ครับผม
ว่าที่รถที่หายากๆมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคันในประเทศไทย คันนั้นคือ ซี สี่สิบสาม
Coupe Special Edition ครับ
ไอ้ยะตอนนี้เห็นบอกว่ามีหนึ่งร้อยยี่สิบคันที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นล็อตสุดท้ายที่มีความพิเศษแล้วก็ถูกยัดเข้าไปเยอะมากๆแถมราคาเนี่ยเติมมาอีกแบบแสนสองแสนเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ นิดหน่อยเองครับเฮีย
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่เพชรจ้าเนี่ยพามาดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่พิเศษแต่อย่างแรกเลยนะตอนแรกถามคุณแบงก์ก่อนว่าเฮ้ยมีสีอะไรบ้างเนี่ยเอ่อ Special Edition เนี่ยก็คือมีสี่สี
ใช่ครับ
พูดมาสีแรกก็คือว้าวเลยคือเป็นเทาด้านซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราไปในศูนย์ เอ เอ็ม จี แล้วเราอยากจะได้สีเทาด้านจาก Mercedes Benz เนี่ยมันไม่มีขาย
ไม่มีต้องเป็นรถประกอบนอกอย่างเดียวครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาที่นี่นะครับเราจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยมันมีว่ะแถมถ้าเป็นรถแบรนด์อื่นๆเวลาเราจะกดออปชั่นสีด้านเนี่ยเพิ่มเป็นล้านแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่นี่
หนึ่งแสนบาท
ใช่ไหมรวมๆทั้งหมดด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเอาละครับน้องๆตามพี่มาดูดีกว่าว่าใน เอ เอ็ม จี สี่สิบสาม คันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่แจ๋วๆกันบ้างพาทัวร์เลยครับผม
โอเค อย่างแรกนะครับซี
โอ้โห
สี่สิบสาม Coupe Special Edition เนี่ย body เนี่ยจะเหมือน ซี สี่สิบสาม Standard เลยนะครับ แต่ออปชันที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างแรกก่อนเลย ล้อครับพี่เพชรจ้า
ครับ
<laughs> จะเป็นล้อสี matte black แบบนี้ขนาด
อ่า
สิบเก้า นิ้ว เป็น Multi Spoke นะครับ
ต้องเป็นออปชั่นจากโรงงาน เอ เอ็ม จี ที่ถูกกดมาเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยยี่สิบคันเท่านั้น
ถูกต้องเลยครับ
ไอ้ยะ
แล้วก็ภายในครับ ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือพวงมาลัยครับ จะเป็นพวงมาลัยที่เราเรียกว่า เอ เอ็ม จี Performance Steering Wheel นะครับ ปกติเนี่ยโหมดการขับขี่เนี่ยเขาจะปรับได้จากคอนโซลตรงกลางใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าอันนี้เราปรับได้จากพวงมาลัยก็คือผู้ขับขี่เนี่ยจะไม่ต้องปล่อยมือจากพวงมาลัยสามารถปรับได้เลย
อือหือเหมือนแบบพวกรถซุปเปอร์คาร์
ใช่ครับ สามารถปรับ traction control เปิดเสียงท่อได้ด้วยจากพวงมาลัยเลย
อ่า อ่าโอ้โหพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตลงไป หย่อนก็ลองนั่งดูหน่อยนะ
เรียนเชิญครับ
โอ้โห พวงมาลัยเป็นหนังอาคันทาร่าไอ้ตรงนี้อะไรอ่ะหมุนๆตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นโหมดการขับขี่ครับที่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ
เท่อะ
กุญแจก็จะเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โหกุญแจนี้เขาจะบอกเลยนะว่าคันนี้เป็นคันที่ห้าสิบหกในหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ Special Edition อืม ตัว C มาจากคำว่า Comfort Comfort ก็คือขับแบบสบายๆแต่ถ้าอยากซิ่งก็เราไป Sport Plus กันเลย อุ้ย ได้ยินเสียงไหม Sport Plus ครับจะเป็นสีแดงแบบเร้าๆเลยนะมีเครื่องหมายบวกอยู่ฟังเสียงนะ โอ้โห ชอบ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  มาเรามาต่อกันที่ออปชั่นพิเศษพิเศษกันต่อดีกว่าครับแบงค์
ที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นกาบบันไดเรืองแสงครับพี่เพชรจ้า แล้วก็
นี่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 
เสียงท่อเมื่อสักครู่นี้
ครับ
รุ่น Special Edition เท่านั้นที่จะมีรุ่นเปิดเสียงท่อแบบนี้ สมมุติว่าพี่เพชรจ้าแบบว่าเฮ้ยเราไม่อยากซิ่งวันนั้นเราปรับโหมด
อ่าอ่า
Comfort เปิดเสียงท่อก็ได้
อืม อันนี้คือดีนะกับไลฟ์สไตล์ของอ่าคนที่แบบอยู่ในหมู่บ้านด้วยนะออกจากบ้านดึกๆปรับเงียบแต่พอจะออกไปซ่าก็ปรับลั่นขอดูเครื่องยนต์หน่อยได้ไหมครับ
ยินดีครับ
มาเลยครับ นี่คือหัวใจหลักสำคัญนะครับของเจ้าปีศาจคันนี้นะครับ เฮ้ยเด็กเปิดเด็กเปิดอยู่ไหนช้านี่ต้องให้ผมรอนี่ดูที่มือดำหมดแล้วมือดำหมด ฝาครอบสีแดงแฉดเลย
เป็นเครื่องเบนซิน วี หก นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรครับ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ
สามร้อยเก้าสิบม้า
ใช่ครับ
ตอนนี้แอบถามได้ไหมว่า ไปกี่คันแล้ว
เกือบหมดแล้วครับ
เพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมถามเนี่ยว่าเออเฮ้ยสีเทาด้านเนี่ยถูกจองหมดแล้วเรียบร้อย
หมดแล้วครับ เรียบร้อย
ไอ้ยะคันนี้จบอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น
ใช่ครับผม
ถือว่าเติมตังค์น้อยมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ระบบคุณดูสิแค่ค่าสีเนี่ยประหยัดไปเป็นล้านท่อ ไปเปลี่ยนเซียงกงเหรอไม่ได้นะท่อระดับนี้เนี่ยประมาณ สามแสน กว่าบาทพวงมาลัย multifunction มีอะไรอีกไหม
แล้วก็มีไฟ Ambient Light ข้างในครับ เพราะปกติ ซี สี่ สิบสาม Coupe เนี่ยธรรมดาจะไม่มีไฟ
อ่า
Ambient Light นี่ก็จะมีสามารถเปลี่ยนได้ถึง
อ๋อ
หกสิบสี่ สีด้วยนะครับ
ความพิเศษในการที่เราจะเพิ่มเงินเติมออปชั่นเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถแบรนด์อื่นๆเนี่ยคุณถ้าเติมเนี่ยคุณเติมหมดไปหลายล้านแน่นอนแต่นี่เป็น Special Edition ทาง เอ เอ็ม จี เนี่ยทำมาสำหรับคนไทยเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคันก็ถือว่าคุ้มสุดๆอ้อสิ่งสุดท้ายคือสีใช่ไหมครับมีให้เลือกสี่สีสีเทาด้านสีขาวสีน้ำเงิน
ถูกต้องครับ แล้วก็สีแดงครับ
สีแดงผมลืมไปอย่างหนึ่งคุณได้ล้อพิเศษ
ใช่ครับ
สีดำด้านจาก เอ เอ็ม จี ไปด้วย ที่ไม่มีขายที่ไหนนะครับ
ที่ Benz Star Flag ของเรานะครับ เป็น เอ เอ็ม จี Authorized Dealer นะครับ บนพื้นที่กว่า สองพัน ตารางเมตร แล้วก็
อือหือ
ชั้นเอ เอ็ม จี ของเราเนี่ยจะมีพื้นที่โชว์รถมากกว่า หกร้อย ตารางเมตรเลยนะครับ แล้วของเราเนี่ยจะมี private showroom ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการความ private แบบมาชมรถ แต่แบบไม่อยากเจอใครเลย
อ่า
มีลิฟต์ส่วนตัวด้วยนะครับ
อ่าไม่ให้ใครรู้สมมติว่าพี่อยากจะมาดูรถคันนี้โทรมาบอกปุ๊บก็จะปิดห้องนี้ให้เลย
ใช่ครับ เราปิดชั้นนี้เลย ให้เฉพาะลูกค้าที่แจ้งไว้ล่วงหน้ามาชมรถนี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเลย คันนี้นะครับ
คันนี้คือ
จี แอล อี ห้าสิบสาม ครับ คันนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน เทอร์โบ หก สูบแถวเรียงครับ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าครับ คันนี้จะเป็น จี แอล เอ สามสิบห้า นะครับ จะเป็นเครื่อง สองพั พันสามร้อยหก แรงม้านะครับ คันนี้จะเป็น
จีแอล
จี แอลซี
ซี
สี่สิบสาม Coupe ครับ
จี แอล ซี สี่สิบสาม เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับ เอ เอ็ม จี หลายรุ่นแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมก็อยากจะรู้ว่า เออ เฮ้ย สมมุติว่าเราซื้อรถสักคันหนึ่งศูนย์ service ของทาง เอ เอ็ม จี ที่นี่เป็นยังไง พาไปดูได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไปถ้า
เรียนเชิญครับ
อยากรู้ตามมาดีกว่าครับ เอาละครับน้องๆครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ศูนย์ service นะครับของ เอ เอ็ม จี เนี่ยเฮียก็อยากจะบอกว่าคนที่เป็นนักธุรกิจส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับคำว่า Mercedes Benz น่าจะอยู่ในใจของทุกคนอยู่แล้ว อยากจะแบบเหนือขึ้นมาอีกก็เป็น เอ เอ็ม จี อยากเหนือ เอ เอ็ม จี ขึ้นมาอีกนะครับ ต้องลองแวะมาดูนะครับ Mercedes Benz Maybach ซึ่งเป็นรถระดับ Ultra Luxury นะครับ ก็ต้องมาดูด้วยตัวเองจริงๆนะ จะเห็นเลยว่ามันดีมากๆจริงๆ มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ซึ่งเขาทำออกมาเพื่อเหมือนจะมาต่อกรกับรถในระดับของ Rolls-Royce เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองแวะมาดูนะครับ ก็มาดูกันได้ที่ Benz Star Flag นะครับ เป็น Authorized Dealer นะครับ มีเพียงแค่ สี่ ที่ในประเทศไทย คุณมาแล้วคุณจะได้เจอเลยนะ เลาส์ต้อนรับนะครับ ห้องจัดเลี้ยงนะครับสำหรับวันรับรถ หรือถ้าเกิดคุณต้องการความ Privacy นะครับ เขาก็มีบริการนะครับแบบ Private ติดทั้งชั้นนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกชมรถได้แบบ Exclusive นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ อยากให้ลองแวะมาดูนะครับ และที่สำคัญนะครับ service หลังการขายเนี่ยก็คือระดับเทพเลย เพราะที่นี่เนี่ยมีศูนย์ service นะครับ เอ เอ็ม จี เรียกว่าครบวงจร เดี๋ยวเฮียจะพาไปดูว่าเขาเนี่ยเตรียมไว้สำหรับลูกค้าที่รักทุกคนได้ดีมากขนาดไหน ไปดูกันดีกว่าครับ เอาละครับ ก็หมดเวลาแล้วนะฮะของรายการ What the Fast นะครับ กลับมาเจอกันใหม่นะครับ กับรายการของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้เฮียด้วย และเดี๋ยว อี พี หน้าจะไปที่ไหน เอารถเก๋ๆแบบไหนมาให้ดูกันอีกนะครับ ใครอยากดูก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างก็แล้วกันนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย